เรื่องเมืองอัจฉริยะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศไทยเช่นเดียวกันโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกแห่งเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเราจะทำยังไงจะพัฒนาให้เป็นเมืองน่าอยู่อัจฉริยะได้ทั้งในมิติเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อให้ประชาชนคนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติรัฐบาลเร่งขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในทุกพื้นที่ทั่วประเทศผ่านกลไกการพัฒนาเมืองอัจฉริยะเพื่อเป็นแนวทางในการผลักดันให้เกิดเป็นความร่วมมือในการวางแผนการพัฒนาเมืองที่มุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกันและตอบโจทย์ความต้องการของประชากรอย่างแท้จริงโดยมีสำนักงานเมืองอัจฉริยะประเทศไทยทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำและเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่พร้อมนำแผนการพัฒนาเมืองแต่ละพื้นที่เสนอต่อคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนและบริหารโครงการเมืองอัจฉริยะและคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะพิจารณาจนเกิดเป็น 15 เมืองอัจฉริยะแรกของประเทศไทยครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อเป็นเมืองต้นแบบที่จะกระตุ้นให้เกิดโอกาสการลงทุนจากภาคเอกชนมูลค่ารวมกว่า 40,000 ล้านบาทพร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนไทยได้มากกว่า 16 ล้านคนประกอบด้วยประเภทเมืองใหม่ทันสมัย 2 เมืองได้แก่เมืองอัจฉริยะมักกะสันให้บริการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินประตูสู่ความมั่งคั่งและความภาคภูมิใจของประเทศไทยเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วาเล่ฐานสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ประเภทเมืองเดิมน่าอยู่ 13 เมืองได้แก่เมืองอัจฉริยะคลองผดุงกรุงเกษมสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่โดยรอบเชื่อมคนเชื่อมคลองเมืองอัจฉริยะย่านพระราม 4 ศูนย์กลางเมืองสร้างเสริมความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ 3 ย่านสมาร์ทซิตี้ย่านแห่งนวัตกรรมสร้างคุณค่าร่วมชุมชนและสังคมฉะเชิงเทราเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุนสะดวกสบายน่าอยู่ประชาชนมีความสุขมั่งคั่งและยั่งยืนแสนสุขสมาร์ทซิตี้เมืองท่องเที่ยวแห่งสุขภาวะที่ดีภูเก็ตเมืองอัจฉริยะเมืองท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเมืองศรีตรังเมืองสะอาดสงบปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยะลาเมืองอัจฉริยะเพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นศูนย์กลางดิจิทัลกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ขอนแก่นเมืองอัจฉริยะมหานครน่าอยู่มุ่งสู่เมืองนวัตกรรมศูนย์กลางเชื่อมโยงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเชียงใหม่พัฒนาเมืองเก่าอย่างชาญฉลาดฟื้นฟูศูนย์กลางวัฒนธรรมล้านนาย่านการค้าการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมืองอัจฉริยะความเป็นเลิศที่ยั่งยืนสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ชั้นนำรับผิดชอบต่อสังคมนครสวรรค์สมาร์ทซิตี้นครน่าอยู่เคียงคู่เจ้าพระยาพัฒนานวัตกรรมสร้างสังคมสุขภาวะ แม่เมาะเมืองน่าอยู่ สร้างระบบเมืองน่าอยู่เชิงนิเวศ สนับสนุนการทำงานของวิสาหกิจชุมชน พร้อมดันต่อเนื่องเขตส่งเสริมทั่วประเทศ สู่เมืองอัจฉริยะประเทศไทย เมืองอัจฉริยะคือเมืองน่าอยู่ที่ช่วยให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดี มีชีวิตที่ปลอดภัย ควบคู่การส่งเสริมการทำงานภาคเอกชน เพื่อร่วมลงทุนในพื้นที่ที่ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองอัจฉริยะ ซึ่งสามารถขอรับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีเงินได้นิติบุคคลจาก BOI สูงสุดถึง 8 ปี นอกจากนี้ประเทศไทยได้เข้าร่วมเครือข่ายเมืองอัจฉริยะอาเซียน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี ด้าน Smart City และแนวทางการพัฒนาเมือง พร้อมยกระดับความร่วมมือระดับชาติมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการสร้างนักพัฒนาเมืองรุ่นใหม่ The Smart City Ambassador ทั่วประเทศ สร้างโอกาส สร้างอาชีพ พร้อมต่อยอดสู่การมีส่วนร่วม ในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่บ้านเกิดของตนเอง ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง เมืองอัจฉริยะประเทศไทย ความสุขของคนไทยทุกคน